คู่สุดท้ายครับหนองบัวพิชญพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับน้องใหม่อย่างหนองบัวออกสตาร์ทด้วยการคว้าสามคะแนนจากการชนะโคราชมาได้นะครับก็ปัญหาของหนองบัวคือ จะขาดกองกลางตัวรุกนะครับซึ่งเล่นได้ดีมากอย่างลีดอร์โคเฮนนะครับด้วยปัญหาเอ็นไขว้ขาดเลยโอ้อันนี้หนักเลยทีเดียวปัญหาเนี้ยจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นจากเกมนัดแรกที่พวกเขาลงเล่นก็คือว่า พวกเขา ลงเล่น ด้วยขุมกำลังตัวไทยหลักๆที่จับ จับ กันเล่นมาตั้งแต่ปีก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในแผงเกมรับอย่างยุทธพงศ์ศรีละคร ของกลางอย่างณัฐวุฒิคำรินเลอสันเทียมราชกฤษณะเกษมกุลวิไลพวกนี้ เล่นกันมานานแล้วจับกลุ่มกันได้แล้วตัวต่างชาติที่มาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมรับอย่างแอนทอนนะฮะตัวอย่างตรงกลางอย่างมาฮานที่ มาแล้วก็ควบคุมจังหวะตรงกลางได้ที่สำคัญคือเกมรุกนะครับตัวต่างชาติที่มาแล้วสามารถปรับเปลี่ยนสกอร์ได้เลยเนี่ยมันจะเป็นตัวต่างชาติที่สามารถที่จะ เปลี่ยนผลการแข่งขันได้อย่างที่เราเห็นว่าโคเฮน assist ได้สองประตูของไฮมินตันนี่คือจุดที่หนองบัวต้องการ โค้ชอย่างโค้ชวังเนี่ยรู้อยู่แล้วครับประสบการณ์ในการทำงานของเขามาทำยังไงให้ทีมอยู่รอด โควต้านักเตะต่างชาติเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นการขาดโคเฮนไปเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดหลักเลยครับที่ต้องมาดูว่า ขุมกำลังที่มันลงตัวตั้งแต่นัดแรกเนี่ยมันจะต้องมาปรับจูนยังไงอันนี้คือ point หลักเลยนะครับของหนองบัวพิชยะว่าจะแก้อย่างไรโอเคแต่เล่นในบ้านก็จะน่าจะได้ความได้เปรียบซะหน่อยแต่เพียงแค่ว่าสมุทรปราการซิตี้ของทางมาซาทาดะอิชิอินะครับก็กลายเป็นทีมที่เล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจมากในเกมนัดแรกนะครับพวกเขาเองเนี่ยถือว่า มีการเสียขุมกำลังตัวหลักไปแทบจะทุกตำแหน่งแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในเกมที่ไปเยือนเชียงรายคือพวกเขาเล่นตามระบบครับอิชิวางวิธีการเอาไว้แล้วก็ใส่ตัวผู้เล่นลงไปและที่สำคัญคือนี่คือจุดแข็งนะครับนั่นก็คือว่านักฟุตบอลทุกคน เล่นตามที่อิชิสั่ง อันนี้คือจุดแข็งเลยไม่ว่าโค้ชจะสั่งอะไรไปทำอะไรยังไงแต่ถ้านักฟุตบอลไม่เอานั่นคือจบแต่ที่สมุทรปราการไม่ใช่อิชิทำได้ครับ เราจะเห็นความลงตัวในเรื่องของระบบวิธีการ นักฟุตบอลรู้ว่าต้องทำยังไงและที่สำคัญคือพวกเขาไม่กลัวพวกเขาไม่ได้คิดว่าพวกเขาไม่มีพีรดลไม่ได้มีจักรพันธ์ไม่มีธีรพลเขาไม่คิดเลยนะครับไม่มีทาเรดี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่าเขาเล่นตามสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าถ้าจะหาจุดที่เป็นจุดอ่อนในปีนี้ของสมุทรปราการผมมองว่าเรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์นะครับจริงๆเกมกับเชียงรายเนี่ยก่อนที่จะได้สองประตูที่สุดสวยเนี่ยพวกเขามีโอกาสมากเลยครับในกรอบเขตโทษแต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ปีที่แล้วความเด็ดขาดของบาลอสทาดิลี่ที่ ขึ้นไปแล้วจบสกอร์ได้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นสิ่งที่แตกต่าง อย่างที่เห็นได้ชัดถ้าจำกันได้สี่นัดแรกในปีที่แล้วเนี่ย พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับสมุทรปราการในยุคของอิชิเพราะว่ากองหน้าเนี่ยยังทำประตูไม่ได้แต่พอหยุดโควิดปุ๊บได้ทาริลี่มาเสริม คราวนี้ติดปีกเลยเพราะว่าระบบวิธีการมีหมดแล้วครับแต่ว่าหาคนจบสกอร์ซึ่งทาริลี่คือคนนั้นปีนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเอเลียนโดกอนซาก้าซึ่งเราเห็นแล้วล่ะว่าสไตล์ของเอเลียนโดเนี่ยไม่ใช่ striker ตัวที่จะจบสกอร์เฉียบคมไม่ได้มี สถิติในการจบ ยิงประตู ถล่มทลายมันไม่เหมือนทาริลี่เพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งครับว่าโอเคล่ะรูปแบบวิธีการของคุณชัดเจนขึ้นเกมสวยงามเล่นเป็นระบบมีเกมรุกที่ดุดันบู๊สู้ทุกทีมแต่ถ้าขึ้นไปแล้วจบไม่ได้อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่าโดยเฉพาะในการที่มีกองหน้าเป็นตัวความหวังอย่างเอเลียนโดซึ่งเอาล่ะเราก็พูดกันตามตรงว่า เขาไม่ได้เป็นคนที่ผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำในทุกปีนะครับที่เราเห็นในการเล่นไทยลีกมาอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดเลยว่าอิชิจะแก้ได้ไหมนอกนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอิชิทำได้ดีอ่ะพอมาเจอเกมนี้ครับผมเชื่อว่าหนองบัวเองพอขาดตัวผู้เล่นต่างชาติที่เป็นตัวหลักไปเนี่ย ส่งผลแน่นอนครับส่งผลแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมาดูว่ามันจะ ปรับจูนได้ขนาดไหนคราวนี้ไปเจอบอลเขี้ยวอย่างอิชิเนี่ย ผมเชื่อว่า แพ้ยากนะครับบอลอิชิตอนนี้ แต่ถ้าจะถึงชนะเลยไหมผมมองว่ามันก็ไปวัดที่เรื่องกองหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองง่ายๆว่าสมุทรปราการน่าจะมีแต้มนะครับเกมนี้อาจจะออกเสมอสูงเหมือนกันนะครับ